อย่าลืมกดติดตามกิติกาตรงนี้
คุณก็รู้ใช่ไหม
และ กดกระดิ่ง
ว่าวรรณรีกับคุณทวยหา
ตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้อง
เขาสนิทสนมกันแค่ไหน
พลาดชมคลิปใหม่ๆจากกิติกาค่ะ
วันนี้คุณก็เห็นแล้วนี่ ที่วรรณรี
สวัสดีค่ะ มาพบกับกิติกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมารับคำท้า 5 ข้อค่ะ เราไปดูข้อแรกกันนะคะ เกี่ยวกับ Squishy นะคะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นนี่นะคะ แล้วก็เขียนไว้
หาในทีมมันอีกแล้วใช่ไหม
โอเค ไปดูข้อแรกเลยค่ะ
คุณแม่
นี่ก็จักอะไร
ข้อแรกนะคะก็จะเป็น Squishy ที่น่ารักนะคะ เราเตรียมเป็น
ดี แบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะ
แมวน้ำค่ะ
ฉันอุตส่าห์ชวนทีมชวนคุณกรองมางานนี้เขามาเป็นแขกรับเชิญ แล้วแกทำยังไง ฉันจะบอกอะไรให้ แกมีหน้าที่ไปทำให้คุณทวยหาเนี่ย
ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ
หนูจะใส่ใจอาจารย์วรรณลีแค่
ข้อที่ 2นะคะก็คือ Squishy ที่หอมที่สุดนะคะก็จะเป็น
สวยกว่า
นี่ค่ะ มันฝรั่งค่ะ
ขนาดผู้กองมันยัง ผู้กองก็เซว่าจะชนะอาจารย์วรรณลีได้นะคะแม่ แม่ก็เห็นแล้วนี่ค่ะ
ไปดูข้อที่
คุณพี่เขาก็ยังห่วงลูกห่วงเมียเขาอยู่
3 กันเลยค่ะ ข้อที่3ค่ะก็คือ Squishy ที่ซื้อมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น
ตัวแกเนี่ย มันทั้งสาว
หัวเห็ดนะคะ
มันทั้งสวย แกก็ใช้ความสาวของแกให้เป็นประโยชน์สิ
ไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ
อาจารย์วรรณลีมันมีอะไร
ข้อที่ 4 ค่ะคือ Squishy ที่ไม่ได้เข้าปีกนะคะ ก็เป็นทาร์ตไข่ตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ปีก ไปดูข้อสุดท้ายก็คือข้อ 5 นะคะ
หนูทำ
ข้อ 5 นะคะก็คือ Squishy ที่ของกินนะคะที่ชอบนะคะก็จะเป็นโดนัทเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ